สวัสดีครับ อยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการนะฮะแล้วก็ข้างหน้าผมครับคันนี้ต้องบอกก่อนครับเป็น Toyota REVO ครับตัว 2.4 NT ครับปี 2021 นะฮะคันนี้เปิดราคาให้ฟังเลยราคาค่อนข้างดีครับ ราคา 398,000 บาทนะฮะ คนที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะเบื้องต้นนะคุยราคาให้ฟังก่อน นะฮะเงื่อนไขก็เป็นไปตามบริษัทกำหนดนะ ตัวนี้ครับมีประกันเครื่องเกียร์ให้นะ มีประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับผมฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการให้ครบหมดนะครับ นี่นะ แบบนี้เลยนะฟรีค่าดำเนินการนะฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการนะมีบริการสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศให้ด้วยนะครับ บริการสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศให้ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะอันนี้ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศเลย ให้ดูรอบๆรถกันก่อนครับรอบๆรอบๆรถนะ ตัวนี้เป็นรถหมดสัญญาเช่าอีกหนึ่งคันนะครับรถหมดสัญญาเช่าอีกหนึ่งคัน อันนี้เป็นตัวรถที่เข้ามาแบบยังไม่ปรับสภาพนะครับ เราจะให้ดูก่อนนะส่วนใหญ่ผมจะชอบแนวเนี้ยคือให้ดูรถจริงเลยก่อนปรับสภาพนะครับ นะว่า เขาเข้ามาแบบไหนยังไง นะเพราะว่าตัวรถเนี่ย มันจะมีให้ดูสภาพรถเดิมๆก่อน นะ ให้ดูสภาพรถเดิมๆแป๊บหนึ่ง เพราะว่า จะได้เห็นว่ารถที่มันเข้ามาเป็นแบบไหนนะเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่อง ให้ดูห้องเครื่อง ว่าห้องเครื่องหน้าตาแบบไหนยังไงบ้างนะครับ ขออนุญาตเปิดแป๊บนึง <coughs> นี่ครับ รถที่เข้ามายังไม่ได้ทำอะไรนะอันนี้คือสภาพเดิมๆเดี๋ยวต้องรอปรับสภาพอีกนะ ห้องเครื่องต่างนะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวต้องล้างทำความสะอาดอีกทีนะครับผมตัวคานหน้าอะไรต่างๆครับได้เดิมนะอันนี้ หม้อน้ำเดิมนะครับอันนี้เดี๋ยวรอล้างทำความสะอาดนะคานหน้าอะไรเดิมหมดนะ นี่ครับถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยนะนี่ตัว ปั๊ม ABS นะครับผม น็อตเนี่ยเหมือน มีรอยการไขเหมือนกันนะโอเคว่ากันตามตรงนะฮะตัวภาพรวม ต้องบอกว่า สมเหตุสมผลแล้วกันนะราคานี้ครับรถปีได้รถปี 21 นะ 398,000 ได้รถปี 21 แล้วมีวารันตีให้ครบหมดด้วย นะนี่หน้า เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเก็บงานอะไรให้นะมันมีร่องรอยอยู่ นะครับผมอย่างที่บอกเลย ปกติเขาจะต้องรีวิวรถที่ทำเรียบร้อยแล้วแต่ผมอะให้ดูเลยรถที่เพิ่งเข้ามานะว่ามันเป็นแบบไหน อันนี้ล้อ 16 นะยางปี 24 นี่อันได้ยางปีใหม่ด้วย Goodyear ก็ถือว่าภาพรวมเนี่ย ต้องมองอย่างนี้ฮะด้วยราคา นะด้วยปีรถนะครับผม เนี่ยเอาสภาพแบบนี้ เดี๋ยวเอาไป ปรับสภาพนะครับต้องเอาไปทำความสะอาดอะไรอีกนะอันนี้คือให้ดูสภาพจริงที่เข้ามาเลยเพราะมันตัว NT ด้วยตัวนี้ พวกตัวพับกระจกก็จะไม่มีนะจะมีแค่เปิดปิดเฉยๆตัวพับไม่มี นะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยธรรมดานะไม่ใช่ตัว multifunction นะครับผม ตัว NT นะแล้วเลขไมล์อยู่ที่130,000นะฮะเลขไมล์130,000จอนะอันนี้ผมไม่แน่ใจมีกล้องหลังนะน่าจะไม่มีกล้องหลังเนาะ ตัวนี้ จอ touch screen นะครับผมไม่มีกล้องหลัง นะแอร์อะไรใช้ได้หมดนะครับผมนี่นะ พวกระบบไฟต่างๆใช้ได้นะครับ ภายในเป็นเบาะผ้าครับ ไม่ขาดนะเบาะผ้าไม่ขาด ตัวผ้าค่อนข้างเรียบร้อยนะ ผ้าหลังคาก็ค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะผ้าหลังคาค่อนข้างเรียบร้อยเลย นะ ต้องบอกว่าเนี่ยในราคานี้ครับได้แบบนี้ผมว่าคุ้ม นะจะซื้อสดก็ได้นะหรือจะจัดไฟแนนซ์ก็ว่ากันนะ เนี่ยอันนี้ก็เดี๋ยวไป ล้างขัดทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยนะครับผมด้วยตัวรถมันเพิ่งเข้ามานะ ก็ มารีวิวให้ดูกันก่อนเลยส่วนใหญ่ผมชอบแบบงานสดอย่างเงี้ยแหละ มันดีนะฮะด้านหลัง นี่นะเป็นตู้ทึบนะครับผมนี่นะ ตัวแคลรี่บอยมันเป็นแบบทึบ เอาไว้ใช้ขนของอะไรพวกนี้มันเลยนะสบาย นะนี่ยังดีเลยนะ รอยก็ไม่ได้เยอะมากนะพูดถึงรอยไม่ได้เยอะมาก แล้วเนี่ยสอดไอ้รอย mark อะไรอยู่ครบหมดนะท้ายไม่มีโดนนะ อ้าว โอเคก็ประมาณนี้ นะสำหรับตัว Toyota Revo ฮะตัว 2.4 ตัว NT นะตัว NT ปี 2021 ไมล์ 130,000 นะ แต่รถเดี๋ยวต้องไป ร้านทำความสะอาดไป service อีกนะ เดี๋ยวก็ต้องเช็คของเหลวอะไรกันไป นะครับแต่ก็จะมาแนะนำกันอย่างนี้แหละเพราะว่า หนึ่งคือราคามันได้คันนี้บอกเลย รถปี 21 ไมล์แสนกว่านะ ราคาได้เลยก็ถ้าใครสนใจนะ ทักมาหาผมได้เลยนะเซลเจี๊ยบนะเดี๋ยวผมช่วยดูแลให้ทุกขั้นตอน นะครับผมเพราะว่าอยากให้ได้รถไปใช้กันแล้วคันนี้ผมดูแล้ว ทำไม่เยอะแต่เดี๋ยวดูเรื่องการเก็บสีเก็บอะไรให้มันเรียบร้อยนะก็ให้ช่างเขาดูอีกทีหนึ่งก็ เช็คเรื่องเครื่องเรื่องของเหลวอะไรพวกนี้อีกทีหนึ่งนะก็จะมีการ service ให้อยู่แล้ว warranty มีให้ฮะ2 ปี 20,000 โลฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการ แล้วก็ ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะฮะขอคนพร้อมจริงๆแล้วกันนะเพราะว่ารถมันเข้ามาบางทีก็บางคัน เรามัวแต่คุยกันอยู่มันก็ไม่ได้ กว่าจะจบอะไรเงี้ยมันก็ขายไปละมีคนมาโฉบไปแล้วคนที่เขาตัดสินใจได้เร็วอ่ะมันก็เป็นแต้มต่อในการได้เลือกรถก่อนนะฮะนี่ก็ว่ากันตามตรงนะแต่เห็นแล้วอันเนี้ยแนะนำราคามันดีนะคันนี้ราคาดีน่าใช้ก็โอเคประมาณนี้แนะนำกันพอสมควรนะครับผมก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะเผื่อมีรถที่ถูกใจแล้วก็ถ้าสนใจรุ่นไหนรุ่นอื่นนะเพิ่มเติมเนี่ยมันมีจอดอีกหลายคัน ทั้งโตต้าทั้งอีซูซุนะก็ทักเข้ามาพูดคุยได้หรือว่าจะเป็นรถเก๋งนะก็มีนะก็ทักมาพูดคุยกัน โอเคนั้นวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะฝากติดตามไว้ด้วยนะว่าเผื่อมีคันที่ถูกใจ จะได้นำเสนอได้ตรงใจนะฮะจะได้มีรถไปใช้งานกันนะช่วงนี้ราคารถไม่ลดนะมีแต่ขึ้นนะครับผมเพราะรถในตลาดมันเริ่มน้อยฝากไว้แค่นี้แล้วกันโอเคแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ